สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้เราพาคนกรุงเทพครับ
สวัสดีค่ะโซเอ้ยไม่ใช่เนาะ
โอ้โห <laughs> วันนี้เราพาคนกรุงเทพครับ
สวัสดีค่ะชาวโซเชียล
เนี่ย
วันนี้เราก็มากันอยู่ที่ วัดศรีมงคลรัตนารามนะคะ
ครับ มาที่วัดป่าศรีมงคลรัตนารามครับที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับนี่
ค่ะ
วันนี้ทั้งสองท่านยังไม่เคยมาครับ
ใช่
เนี่ย
ครั้งแรก
ครั้งแรก ประสบการณ์ครั้งแรกเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรกัน
ครั้งแรกตั้งแต่เช้า
<laughs> พอดีเมื่อเช้าเนี่ยเราไปที่ตรง ตักบาตรเนาะตักบาตรช้างตักบาตรบนหลังช้างที่จังหวัดสุรินทร์ตอนบ่ายๆก็ ตอนเช้าๆเมื่อเช้าก็ไปที่ วัดอะไรนะ วัด สระกำแพงใหญ่ วัดสระกำแพงใหญ่ไปที่มาที่วัด ป่าศรีมงคลรัตนารามครับ โอ้เข้ามาเป็นกำแพงหินครับ เป็นกำแพงหินครับคุณผู้ชม เป็นกำแพงหินและผ้าม่านโซ่ครับเนี่ยผ้าม่านเขาเป็นโซ่ โอ้ สวยงามนะครับนี่ครับ โอ้โหไม่ได้มานานแล้วอ่ะ ไม่ได้มานานแล้วครับ วันนี้ผู้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดเนาะผู้คนก็อาจจะไปทำบุญกันหลายๆที่ครับ ฝนตกวันนี้ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน ครับ ถึงแล้วก็ให้อาหารปลาก็ได้นะครับ อาหารปลาแต่ว่าเที่ยงๆแล้วผมว่าอาหารปลาเนี่ย ก็คนก็คงหิวเหมือนกันแหละ
ใช่ค่ะ
จะกินอาหารปลา
เนี่ยกินอาหารปลา ครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นปลาที่นำเข้ามาจากอเมริกานะครับ
ปลาช่อนอ่ะ
เพราะว่าปลากินขนมปังครับ ถ้าปลาไทยเนี่ยกินข้าวใช่ไหมฮะ ผู้คนก็วันนี้ก็มาทำบุญ นะครับก็ วัดนี้ก็เปิดทุกวันนะครับวัดป่าศรีมงคลรัตนาราม เนี่ยอากาศดีๆครับวันนี้ มาเห็น เสาหินนะครับเสาหิน โอ้ เนี่ย เหมือนจะหมายถึงเงินทองนะครับอะไรประมาณนี้ครับ หินสีทองสีเงินสีทองอะไรประมาณนี้เนาะ ใช่ไหมนี่ครับ เขาเรียกเป็นสีอะไรนะฮะเนี่ย
สีบรอนซ์ค่ะ
สีบรอนซ์
สีบรอนซ์ทอง
สีบรอนซ์ทอง เข้ามาก็เห็นพญานาคเขมรแล้วครับเนี่ย เป็นพญานาคเขมร เข้ามาก่อนก็ถอดรองเท้านะครับ ถอดรองเท้าหรืออีสานบ้านเราก็ว่าเรียกว่าถอดเกิบนะครับถอดเกิบ ถอดเกิบถอดเกิบ นี่ครับ เนี่ยเข้ามาข้างในแล้วครับ โอ้ มาถึงก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ สวัสดีพี่อ้วนครับ
สวัสดีครับ
ก็มาบูชาดอกไม้กันครับมาถึงดอกไม้ธูปเทียน อ๋อมีไข่ด้วยต้องบูชาไข่
ครับวันนี้จะเดี๋ยวนี้จะมีไข่ครับมีไข่เพิ่มมา
อ๋อ มีความเชื่อยังไงครับบูชา
ขอโชคลาภ
ขอโชคลาภ
ครับ
บูชาไข่ขอโชคลาภเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเนาะ วันนี้ก็ นอกจากจะบูชาด้วยไข่ผลไม้ แล้วก็ยังมีขันหมากเบงครับ สวยงามเลย แขกผมก็ถ่ายภาพ ตื่นตาตื่นใจ นอกจากมีพญานาคแล้วก็ยังมีเมฆด้วยนะครับเนี่ยข้างบน เมฆก็มี เมฆมีดาวหรือเปล่าครับ ดาวต่างๆครับ ให้เดาเอาว่าเป็นดาวอะไรครับ มาถึงก็ต้องถ่ายรูปธรรมดา โอ้ มาจุดธูปข้างนอกครับ เข้าไปไหว้ข้างในเสร็จแล้วก็มาจุดธูปข้างนอก ผู้คน เยอะครับวันนี้วัดป่าศรีมงคล เข้ามาก็จะมีบูชา เครื่องรางของขลังนะครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับ แล้วแต่ศรัทธา ตอนนี้ก็มาเจอ พี่นนท์ คนรูปหล่อด้วยครับ พี่นนท์มากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
เพิ่งมาครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเหรอครับ
ครั้งแรกเลยครับ
โอ้
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลยพี่นนท์
ลมเย็นร่มรื่นมากครับ
ร่มรื่นนะครับ จำลองแบบถ้ำหินย้อยเลยนะครับคุณผู้ชม จำลองบรรยากาศข้างบน นี่ ก็มีให้พรแบบออนไลน์ด้วย หยอดเงินลงไปก็ให้พรเป็นลำพญาทางอีสานครับ มาแล้วก็ขอพรนะครับ กราบไหว้ขอพร นะครับคุณผู้ชมครับทางด้านในนะครับวันนี้ก็ ผู้คนก็มากราบไหว้ มาท่องเที่ยวกันนะครับ วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม วันนี้ คนก็เยอะพอสมควรนะครับ ครับหลังจากที่ผมพาชมนะครับ บรรยากาศที่นี่ นะครับถ้าเห็นในคลิปแล้วก็เชิญชวนมาเที่ยวนะครับมาดูมาเที่ยว โอ้ นี่โอ้อากาศเย็นดีครับเย็นสบายเลยครับ นี่มีที่ปิดทองด้วยนะครับ ที่ปิดทองลูกนิมิตนะครับ นี่ครับลูกนิมิต เสียงเซียมซีก็ ยังคงมีดังขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่คือบรรยากาศ ของวัดป่าศรีมงคลรัตนารามในวันนี้นะครับ ผู้คนก็เดินทางมา ค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่เลย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเรื่องราวของ องค์พญานาคนะครับในการปกปักรักษานะครับ แขกผมแบบ ช่างภาพมืออาชีพเลยครับ
ไว้ก็แท้
ผู้คนก็มาจากทั่วสารทิศนะครับ วันนี้วันพระ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็การติดตามนะครับวันนี้ บรรยากาศที่ วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับกับคลิปนี้ วัดป่าศรีมงคลรัตนารามอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัด ศรีสะเกษครับ